นะคะ ทีนี้ในกิจกรรมสอนลมชวนคิดนะคะที่ที่บอกทางเนี้ยนะคะ ก็จะมีความรู้เกี่ยวกับทางวิทยาศาสตร์นะในเรื่องของเรื่องของลม แล้วก็เครื่องมือนะคะเครื่องมือที่เราจะใช้วัด นะคะ ทิศทางลมนะคะความเร็วลมนะคะซึ่งในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีเรื่องการเรียนการสอนตัวนี้ขึ้นเกิดขึ้นนะคะทีนี้ในการจัดการเรียนการสอนที่เป็นสเต็มศึกษาเนี่ยมันก็จะมีสถานการณ์นะคะ มีสถานการณ์ให้นักเรียนนะคะสถานการณ์ก็เลือกออกแบบนะคะ
อืม มันก็คงจะเป็นเป็นลูกศร มันบอก คล้ายๆว่า
เพราะว่าตอนนี้มันไม่ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัส ก็สี่เหลี่ยมจัตุรัสโอเคอันนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ครับ แล้ว ขอมันขึ้นขอ
ไม่แกะออกเลยคะเอา ตั้งแล้ว มันไม่ติดกันไง เอาอะไรติดอ๋อ
มืออย่าสั่นนะ
แผนกออกแบบอันนี้แผนกตัดแต่ง
อ่าโค้งบ้างไปบ้าง
ถ้าพื้นที่ปะทะมันหลายกว่า
ตัด
ที่หันมาหา
อีกตรงนี้อีกก็ได้ ขีดอีกก็ได้ว่าตอนนี้แล้วกัน ไม่ที่ทำนี้ยังเอาทดลองแต่ยังไม่ได้เอาจริง
ไม่ถ้าถ้าเราอยากให้มันต่ำก็ได้นะสุเทพใช่ไหม
เราปรับตัวนี้
เราก็ตัดหลอดดูดลง
ไม่ไม่ไม่เวลาเวลาเราทดลองแล้วเรารู้ว่ามันมีจุดปัญหาตรงไหนเราก็ปรับไง
ลองเป่าดูนี่
อัตราส่วนพื้นที่มันได้ ระหว่างตัวนี้กับหัวลูกศร มันมันจะตั้งตัว
อะไรไม่ได้เชื่อมันพยายามจะไม่ตรงแล้วนะ
กำลังทดสอบ
ติดกระจกนะติดกระจก
แน่จะได้
ยังไม่ได้ติด
จะได้
กระจกมันมีลม
เอาลงอีกไปทางไหนก็ได้จับไปทางไหนมันก็จะ
เออมันมันมันก็จะหัน
หาหน้าหันมาหา
ถึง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 เราหมุนหมุนฐานมันก็จะไป
ไปทางนั้นทางไหนเนี่ยมันก็จะหันมาทางลมของเราที่เราทำลูกศรมันต้องชี้
ลมพัดมานะคะแล้วก็ลักษณะอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราสังเกตดีๆก็คือ หัวลูกศรเนี่ยก็จะเล็กกว่าที่ปลายหางลูกศร นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องมาหาคำนวณนะคะพื้นที่นะคะอัตราส่วนระหว่างพื้นที่ของหัวลูกศรแล้วก็ ปลายลูกศรนะคะที่จะทำให้ศรลมของเราเนี่ยสามารถที่จะบอกความแม่นยำได้แล้วก็ไม่มีความฝืดนะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการที่เป็นกิจกรรมที่นักเรียนจะได้ใช้กระบวนการคิดนะคะ แก้ปัญหาว่าเวลาที่ประดิษฐ์ออกมาแล้วเนี่ยมันได้ผล